เริ่มมาครับ
นางเงือกน้อยลอยไปลอยมาตกชั้นบนเป็นลิงเป็นข้างตกชั้นล่างเป็นหมูเป็นหมาตบหน้าตบหลังตบพร้อมพร้อมกันหนูแดงแกงไก่ใส่พริกไทยร้อยเม็ดคุณป้าว่าเผ็ดใส่พริกไทยเม็ดเดียวคุณป้าว่าเปรี้ยวใส่น้ำตาลครึ่งโลคุณป้าโมโหแล้วมาเป่ายิงชุบชุบชุบจิ้มดิต้องถามว่านิ้วไหน
นิ้วไหน ผิด
นิ้วกลาง
นิ้วชี้
อ่ะ
<coughs> ทุบทุบทุบตีตีตีทุบทุบทุบสักสักศอกศอกตีทุบสับศอก
พูดสิ จิ้มอันนี้ยียีได้ยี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 ยายายาคุณพ่อซักผ้าถูกปะวะคุณพ่อซักผ้า
คุณแม่ซัก
คุณแม่สระผม
คุณพ่อซัก คุณแม่ซักผ้า คุณยายสระผม
คุณแม่ซักผ้าคุณยายสระผมยาอมโบตันยาสีฟันคอเกะสบู่วิเศษวิเศษอมเพียงสองมาได้จิ้มสองทีกันไกลสองรอบหนึ่งสองนิ้วไหนผิด
ถูก
นิ้วนี้ทั้งสองนิ้วนิ้วนี้นะทุกคนนิ้วนี้ทั้งสองมาตีตีตีทุบทุบทุบสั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 บไอ้ทุบสับไปไหนตอบจิ้มไม่ไม่จิ้มว่ามาเซรามูนนะไม่ใช่เซรามูนมันต้องยืนเอาเอาไอ้นี่แล้วกันเพราะไม่ได้ใส่ข้างในเอาเมียตบช้ามา
เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็น
ถ้าข้าตบเองก็หันตามแบบจังหวะที่ตบมาหนึ่งสองสามเมียตกช้าเอาไม่ใช่ไม่ใช่เอาเมียตกช้าเป็นไงวะเอาอย่างนี้แล้วหนึ่งสองสามเมียตกช้าเมียตกช้าช้าเมียตกช้าเอาไปหนึ่งสองสามมามามาเมียตกช้าเมียตกช้าช้าเมียตกเอ้ยรู้แล้วต้องถ้าใครชนะได้ตกถ้าใครแพ้ไม่ตกอ่ะมาหนึ่งสองสามเมียตกช้าเมียตกช้าช้าเมียตกช้าเมียตกช้าเมียตกช้าช้าไม่ได้ตกเมียตกช้าเมียตกช้าช้าเมียตกช้าเมียตกช้าช้าเมียตกช้าเมียตกช้าช้าเมียตกช้าไม่ได้ลงก่อนครบสามนาทียังลูก
อืม
มันหมุนครบกลมๆยังใกล้แล้วใช่ไหม
ใกล้ ค่ะแม่สองนาที
โอเค พ่อเอาอีกขอเมียตบช้าอีกกำลังมันเลยกำลังโดนตบมันเลยมาเอาเร็วๆนะเอาเร็วๆเลยนะหนึ่งสองสามเมียตกช้าเมียตกช้าช้าเมียตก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 ช้าช้าเมีย